เด็กๆบอย อ้าวบอยเล็กมาเร็ว
ตายนี้ไม่ได้ตาย
อย่าไปให้เขาตัดเอาไป
ไม่ได้ต้องเรียนพี่โรดทีไรแล้ว
กินบ้าง
ต้องมีทีไรเขียวเขียวเขียว
ไม่มีเอา
อันใหม่
กูเลยเขียวด้วย
ทุกคนถือแก้วขึ้นมาครับ
ไม่กินแล้วงอน
เพื่อ Datsun-Thailand ใช่ โย ใช่ โย ใช่ โยโย ผู้ใหญ่ก็ไม่กินเมาแล้ว
ได้ข่าวว่าเมื่อวาน
ไป
ฝากก๊อฟ
แล้วก๊อฟไม่มาเนี่ยแล้วทิกเกอร์18ตัวอะไรวะ
นมอะไรด้วย